สวัสดีครับเพื่อนๆชาว YouTube วันนี้มาเจอกันนี้แล้วครับผมในร้านรถอ้อย หน้าดำครับผม กำลังจะเข้าเท ในรางครับผม แต่เราไม่กล้าถ่ายในรางให้เห็นครับผม ก็จะถ่าย ด้านนอก ด้านหน้าครับผม ก็จะประมาณนี้ครับผม รถอ้อยรอๆสวยๆทั้งนั้นเลยครับผม นี่สามร้อยหกครับผมแต่งสวยรอๆครับผม นี่เลยครับผมประมาณนี้ครับผม นี่ก็สามร้อยยี่ครับผม นี่ หล่อเหลาแบบนี้เลยครับผม นิ่มๆครับผมนิ่มๆไม่ต้องเร่งเครื่องมากครับผม ลูกสามคันครับผมเต็มกล่อง เต็มระบบเลยครับผม สามร้อยหกครับผมสามหกศูนย์ครับผม หล่อมากสวย ครับผมคลิปนี้ก็จบลงเพียงเท่านี้ครับผมคลิปหน้าเจอกันใหม่ครับผม สวัสดีครับ